สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาเอาชีวิตรอดกันในเลโก้นะ
ฮะในเลโก้ได้นะ
นี่แหละในเลโก้เลยบอกเลยว่าเพลินมากเกมนี้เล่นไปหน่อยหนึ่งแล้ว
โอเค
มาวันนี้กฎการเอาชีวิตรอดคืออะไรใครรู้บ้าง
ผมไม่รู้
อาหาร
อ่า
ที่อยู่อาศัย
โอเค
คิดว่าสองอย่างนี้แหละคือกฎการเอาตัวรอด
โอ้ยอันนี้เรียนตั้งแต่ปสามเลยปะเนี่ย
เออสอบวิชาสปช
ฮะสปช
สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราจะต้องหาอาหารก่อนกัปตัน
โอเคไป
ไป
let's go
โอเคผมคุณหาพวกผลไม้
อ่ะ
เดี๋ยวผมจะหาพวกเนื้อสัตว์ละกันนะ
โอเค
โอเคไหม
ผลไม้หาง่ายมาก
โอเคคุณเก็บให้เยอะที่สุด
โอเคโอเค
ตอนนี้ผม
พยายามเก็บอยู่
ผมน่าจะได้อ่าผมเจอไก่แล้ว แล้วผมกำลังจะได้โปรตีนจากมันก็คือไข่ไก่ได้มาหนึ่งลูก
คุณอยากเก็บไว้กินคนเดียวนะแบ่งผมด้วย
เอ้ยเดี๋ยวเอามาแบ่งอยู่แล้วผมไม่ใช่คนแบบนั้นหรือเปล่า
คนแบบฮะ
ไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้วอุ้ยตรงคุณมาตรงผมได้นะพวกเบอร์รี่เยอะมาก
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมกำลังไปรอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย กัปตัน
อะไรเอ้ยพ่อ
เฮ้ย
มาแล้ว
มันหมาป่า
พ่อวิ่งแล้วอุ้ยตัวยังไงอะวิ่งวิ่งแล้วไอ้มาใครจะอยู่ก็อยู่แล้
ไปก่อนไปก่อน
ขอเก็บก่อนเก็บก่อนอาหารสำคัญมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปไกลเฮ้ยมันกลับไปแล้วโอเคเราแยกย้ายถ้างั้นน่ะเราจะต้องอยู่ให้ห่างจากมันนะ
โอเคโอเคมันโหดมากเลยเมื่อกี้มันดุมาก
ดุมากแค่เดินไปใกล้มันไล่กัดเลย
ดุกว่าแม่ผมอีกอะ
โอเคเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยรถโอ้ยตัวอะไรไม่รู้
มันเหมือนปูเลยอะ
ปูเหรอปูหรือแมงมุมอะ
มันรวมร่างกันวะ
ที่นี่มันอันตรายมากเลยนะมันกิ้งมากับตาเหรออุ้ยมีแมงมุม
แมงมุมวิ่งไปละวิ่ง
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนแถวนี้อันตรายไปก่อนไปก่อนโอ้ยไปก่อนเร็ว
ไปไป
เร็ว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 มันตามมาอยู่เป้าโอเค
เร็วเร็ว มันไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยแต่ว่าผมจะต้องไปเอาเออเอานมวัวก่อนนะสิ
ผมเอาพวกผลผลไม้ผลไม้
โอเค
เออเดี๋ยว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 
นมวัว
หวังว่าจะไม่เห็นแล้วกันนะมันเห็นมันเห็น
เกิดอะไรขึ้น
หมาป่าตามผม
โอ้สองตัว
ตัวสองตัว
นี่ก่อนนี่นี่นี่ตาเออเออว่ามันตามพ่อแล้ว
พ่ออ้าวอ้าวมันกัดตูดผมวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
หนีมา
เอ้ยเราเจอไอเนี้ยลุงลุงอ่ะลุงลุงน่ะไอกลมๆลุงลุงอ่ะไม่รู้คืออะไร
มันน่าจะนำทางเราไปโอเคแต่ว่าเรายังไม่ได้ของเลยนะ
แต่ผมว่าผมคิดว่าผมจะตามไปนะ
โอเคไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าอะไร
มันคือมันคือนกเหรอหรือมันคือผีเสื้อน่ะ
น่าจะผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อติดไฟ แอล อี ดี อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะนี่มันติดแบบไฟ อาร์ จี บี เปล่า
เออ
โอเค
มันมันมาอยู่ตรงนี้มันอ๋อไม่อยู่ไม่ใช่ โอ้โหไกลนะเนี่ย
เฮ้ยไกลเหมือนกันมันหลอกเราไปไหนอะเฮ้ยตรงนี้
ทำเป็นเล่นนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันคืออัปปาก้าเหรอ
ใช่ปะอ๋อโอ้ยอะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ
อุ้ย หุย หุยเราไม่ต้องหาอาหารแล้วไหม
โอ้โอเคมัน
ตอนนี้ผมได้เบอร์เกอร์มา
จริงเหรอ
ใช่
คุณคุณคุณ
แล้วก็สลับเบอร์รี่
คุณอย่าพึ่งข้างหน้าคุณอะ
เอามาเรียกพวกแล้วเฮ้ยมาอีกแล้วโอ้ย
วิ่งดิครับวิ่
นี่ <laughs> โอ้
ง วิ่ง
ย
วิ่ง
ไม่มีที่ไหนปลอดภัยเลย
วิ่งอ้าอ้าจะมันจะกัดผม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 
เยอะแยะไปหมด หนีมาหนีก่อนลูก
มันไปแล้วมันไปแล้วหรือเปล่า
โอเค ตอนนี้ผมว่าเราอาจจะต้องหาทางสร้างบ้านนะ
โอเคโอเค
โอเคผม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 เจออะไรผมเก็บไปก่อนแล้วกัน
เก็บไปก่อนพวกพวกเนี้ย โอเค
เราเราเก็บไม้ได้ไหม
น่าจะได้นะแต่มันชิ้นใหญ่ไปปะ
อ๋อเราต้องเอาเก็บไม้ชิ้นเล็กเหรอ
น่าจะต้องเศษเศษไม้อะไรอย่างงี้ไหม
นี่ไง
เก็บของปึ๊บโอเค
โอเค พยายามเก็บของให้ได้มากที่สุดอุ้ยคุณอย่าออกไปตรงนั้นนะ
ไหนโอ้
สองตัว
สองตัวเลยกลับดีกว่ากลับดีกว่า
กลับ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 
ตรงนั้นไม่ค่อย
โอ้โหข้างหน้าก็มี โอ้
ไปดิครับ
โหโอ้ยทางนู้นก็มีไปทางไหนดีอะนี่นี่คุณตามผมมา
เออเออ โอเคโอเคโอเค ไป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 
เอ้ยมันมีเนี่ยเหมือนเป็นถ้ำอะ
เหรอ
คุณดูในแมปดิ
อ๋อตรงนี้เหรอโอเคใช่ใช่ใช่
เออเราไปเจอเราไปเจอกันที่ถ้ำนี้โอเคไหม
โอเคโอเค
โอเคไป แล้วผมต้องไปทางไหนล่ะลืมดู โอเคหันถูก
มัน mark เลยไหมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้โอเค
ผมคิดว่าทางนี้แล้วกันนะ
ดูจากแหลมแหลมนู่นไงโอเค ไปไปไป
ไม่ใช่ทางนี้แล้วเปล่า
เราอาจจะเข้าไปหลบฝนในนั้นได้อยู่
ใช่ทางนี้ โอเคโอเคเจอกันที่นั่นนะพ่อ
อุ้ยแต่คุณต้องเดี๋ยวผมหาอะไรกินก่อน
ผมเจอแล้วผมเจอน่าจะใช่นะถ้ำเนี้ย
เออขอกินขอกินขอกินไข่ไก่ก่อน
โอเคใช่
โอเค
ไม่แล้วถ้าเราเข้าไปแล้วมันจะมีหมาป่าไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าก็หาที่หลบต้องหาที่หลบฝนก่อนตอนเนี้ย
เนี่ยใช่ปะ ใช่ปะที่เดียวกันไหมเอ้ยใช่ผมเจอถ้ำแล้วแต่ผมก็เจอไอ้ตัวนี้เหมือนกัน
โอ้ ตัวอะไร คุณเจอตัวอะไร
ไอ้ตัวที่มัน ใส่
กิ้งกิ้งอะเหรอ
ใช่ใช่ที่มันเป็นหินอะ
หุยอันนั้นมันอันตรายนะน่ะ
ใช่มันมันอันตรายกว่าหมาป่าอีก เดี๋ยวเราเข้าไป
ผมกินนมก่อน
เฮ้ยผมเข้าไปแล้วดูดิตุ๊บตุ๊บตุ๊บเข้าไปแล้ว
รอด้วยอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ว่าผมกดแล้วมันก็วาร์ปเข้าไปเลย ปึ๊บอุ้ยโคตรมืด
อ้าว เดี๋ยวก่อน
มืดมากเร็วๆรีบมารีบมา
เราไม่มีอะไรจุดไฟเลยเหรอเดี๋ยวผมกำลังไป
ผมกลับไปดีกว่าผมรอคุณดีกว่าเพราะมันมืดมาก
เดี๋ยวกำลังเข้าไปนะ คุณอย่าออกมาคุณอย่าออกมาเข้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 าถ้ำเข้าถ้ำเข้าถ้ำ
มาหรือยังเอ้ย เข้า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 ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
วืบหุยว้าวเข้ามาในถ้ำแล้ว
โอเคโอเค ปึ๊บปึ๊บแต่ข้างในบอกเลยนะว่ามืดมาก
โอ้ โห ผมคิดว่าเราอยู่ในนี้ยังเช้าไหม
ได้ได้ได้เป็นความคิดที่ดีนะ
ผมก็มีอาหารอยู่นะ
แล้วก็ผมก็มีอาหารเหมือนกัน
เออ โอเคเราค่อยๆสำรวจแล้วกัน
โอเคโอเค
เดี๋ยว
ทำไม
คุณแน่ใจนะว่าปลอดภัยอ่ะ
เออ อะไรเขียวๆอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
ไม่มันอาจจะไม่ใช่ไอ้สัตว์ประหลาดก็ได้ลองเข้าไปดูก่อนละกัน
คุณคิดว่าอย่างนั้นเรามืดมาก
ไม่ใช่
ระวังตกนะ
มันไม่ใช่ตัวอะไรเลยมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้มันเหมือนหิ่งห้อยอ่ะ
โอเค
แต่แต่มันไม่ใช่แล้วนะมันไม่ใช่แค่หิ่งห้อยแล้ว
เฮ้ยมีโครงกระดูก ที่นี่ไม่ปลอดภัย
โอ้ยโอ้ยมืดมากโอ้ยมืดมากมืดมากทางนี้ทางตันทางตันโอ้ยมืดมากดูดิ
เฮ้ยหลงทาง หลงทาง หลงทาง
มืดมากอ่ะ
มันตามมาอยู่เปล่า เรารวมเรารวมเราเล่นมันเลยไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ
เดี๋ยวผมดูก่อนดิ
ผมมีอันนี้ด้วยอ่ะผมมีการเน็ตคืออะไรอ่ะ
การเน็ตระเบิดหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่มันมันต้องเอาไปลงกับอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นพวกแบบผงที่แบบจะเอาไปรวมเป็นแบบแกไฟหรือเปล่ามันเป็นแร่ธาตุอะไรสักอย่างนะ
สปิริตคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยผมเจอกล่องสมบัติว่ะ
จริงเหรอ
อุ้ย
เหรอ
รอดแล้วพวกเรา
ทำไม มีอะไรอ่ะ
ไม่ต้องห่วงความมืดนะ
ทำไมอย่าบอกนะว่าคุณมีคบเพลิงเหรอ
ตอน ใช่ตอนนี้ผมได้คบเพลิงมา
ไหนขอดูหน่อย
นี
โอ้ย่ โอเค
เป็นไง
ไม่ต้องกังวลเรื่องความสว่างแล้ว
เฮ้ยคุณอย่าตกไปนะ
ถ้าตกไปก็
มันเดินอยู่นะน่ะ คุณนี้มัน
ถ้างั้นเราก็ โอ้เยอะด้วยไม่ใช่แค่ตัวเดียว
โอ้ยโอเคเข้ามาเข้ามาอ่ะ <laughs> กัปตันลุมตีมันเอ้าผมโยนคบเพลิงไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมโยนคบเพลิงไปข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยกันตี
เออ
เอ้าลุมมัน
เออผมว่าตีตัวนี้อาจจะได้ถูกตี
มา โอเคเฮ้ยได้ที่ขูดเอาเลย
เฮ้ยนี่ไง เก็บเลย
คุณเอาดิเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะไปตามหาคบเพลิงก่อน
โหแล้วมันใกล้มันมันใกล้จะพังแล้ว
คุณตามมาคุณตามมา ไปเอาคบเพลิง
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยพ่อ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 
<laughs> นี่
พ่อพ่อพ่อ
นี่โกนนี่โกนนี่โอ้โหทางนู้นก็มีทางไหนดี
ตามมาตามมา
โอเค
วิ่ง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 เฮ้ยอันนี้มีกล่องสมบัติอีกแล้ว
ขอบคุณโอเค
เดี๋ยวผมเก็บเองนะผม
ผมล่อผมล่อผมล่อมันอยู่ผมล่อมันอยู่
เฮ้ยผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าได้อะไรมาบ้างนะวิ่ง
ผมย่อ เอ้ยมันโยนก้อนนี่โอ้ยบานเลยกัปตันเอ้ย
โอ้ยบานเยอะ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 
กลับทางไหน
ไม่รู้ตาม ถ้าไม่มีทางออกก็ออกทางเข้า
<laughs> โอเคเผื่อฝนมันหยุดตกแล้วนะ
มันอาจจะเช้าก็ได้ตอนเนี้ย
ไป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  ไปไป
กำลังตามอยู่กำลังตามอยู่
ไปครับ
ไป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 
ออกไปดูหน้าถ้ำก่อนนะ
คุณออกไปไหมล่ะเดี๋ยวผมรออยู่ตรงนี้
ได้ได้ โอเคผมวาร์ปออกมา
ผมรอพวกคุณอุ้ยเออผมสู้ผมสู้เฮ้ยสู้ดีกว่าขอกลับดีกว่า
เฮ้ยฝนยังตกอยู่แล้วก็มืดแล้ว
เออ โอเคนี่
ข้างนอกมีไฟอยู่คุณจะออกมาไหม
ผมเป็นอะไรอ่ะ ข้างนอกเลยนะ
ผมว่าเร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 าออกมาข้างนอกดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
ข้างในนั้นเราสู้ไม่ได้เลย
ไปวะ บา บา เหมือนในนั้นพื้นที่มันจำกัดด้วยนะ
เฮ้ยแต่ข้างนอกก็ไม่ปลอดภัยนะคุณกินอาหารก่อนเร็ว เร็ว
อยู่
เร็วผมรอให้อยู่
กินอยู่ชับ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 
กินเสร็จยังกินนานจังเฮ้ย
ใจเย็นๆดิ ใครกินเสร็จแล้ว
ไปวิ่งตามผมมา วิ่งตามมา
โอเคโอเคโอเค
วิ่งวิ่งก่อน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ผมไม่มีคบเพลิงคุณรอผมด้วยเฮ้ย
ก็คุณช้า
คบเพลิงผมก็หนาวไหมล่ะ
โอเค
มันจุดไฟได้ไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจ
จุดไฟต้นไม้
มันอาจจะจุดได้แต่ยังไม่รู้วิธีอะดิ หุยอะไรไม่รู้เก็บก่อน
โอ้ยผมจะหนาวตุยแล้วคุณ
นี่ข้างหน้ามีคบไฟคบเพลิง
โอเคโอเค
เพื่อนจุดอยู่
ช่วยหน่อยแล้ว
โอเคช่วยหน่อยเพื่อนช่วยตีโอ้ย
โอ้ยอุ้ยเพื่อนคนนี้โหดคนนี้โหดคนนี้โหด
โอเค โอเค
ขอบคุณมากขอบคุณมากอ้าย
โอเค
โอเคโอเค
เก็บของด้วยโอ้โหเพื่อน
ผมผมได้อันนี้มาไม่รู้อ่ะ
โอเค
ผมได้อันนี้มาคืออะไรอ่ะคุณ
มันคือระเบิดหรือเปล่า เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังคุยอยู่กับคุณไบรท์บอมเบอร์
ไบบอมเบอร์โอ้โหชื่อแบบไบบอมเบอร์
เออน่าจะเขาอาจจะสอนเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคตอนนี้ ผมกำลังจะ
โอ้ยโอเค
เฮ้ยโอเค ตอนนี้ผมสร้างเราสร้างคบเพลิงเอ้ยอะไรนะกองไฟได้แล้ว
ใช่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 
แล้วโต๊ะคราฟบอ ผมจะตั้งสร้างโต๊ะคราฟด้วย
โอเคสร้างเลยสร้างเลยสร้างเลยโอเค
โอเค
ผมขอดูก่อนนะ
สำเร็จ เราสร้างอะไรได้บ้าง
เหมือน เหมือนสร้างอันนี้ได้สร้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พวกค้อนกับขวานใช่ไหม
ขวาน ใช่เราต้องไปหาไม้มาอีกอันนึง
โอเคเหมือนกับว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเราต้องเก็บไม้
นี่ไงผมได้ละ
เช้าแล้วกัปตันรอดตาย
โอเคโอเครอดตายรอดตาย
โครงกระดูกหายไปแล้ว
นี่ผมคราฟได้แล้วจึ๊บปุ๊บ
สวยดิ คุณคราฟอะไร
ผมคราฟอันนี้อันเนี้ยอันเนี้ย
โอเคน่าจะเอาไว้ขุดต้นไม้หรือเปล่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นไปได้เหลือเอาไว้ขุดหิน
คุณมีอีกสักอันไหม คุณมีอีกสักอันไหมผมอยากได้อ่ะ
เออ ผมต้องไปหานะ
โอเคงั้นเราแยกย้ายกันแล้วเรากลับมาเจอกันตรงนี้นะโอเคไหม
โอเครับทราบ
อย่าไปกันไกลนะ
โอเคโอเค
ผมคิด
ผมจะลองว่ามันขุดหินได้หรือเปล่า
ผมว่าเออเหมือนเอา
ใช่ใช่มันเอาไว้ขุดหิน
อุ้ยหินแตกเหรอ
หินแตกเลยดูดิ
เฮ้ยใกล้แล้ว
อือ
อีกนิดเดียว
เออโอ้ย้
อุ ย
ได้อะไรอ่ะอ๋อเอาไปสร้างไอ้นี่ไงเอาไปสร้างขวานขวานเอาไว้ตีไม้ไง
โอเค อุ้ยถ้างั้นเราเอ้ยเดี๋ยวผมรู้แผนแล้วผมมีแผนเว้ย
ยังไง
ผมจะล่อหมาป่ามาให้เพื่อน
ยังไงอ๋อ
ให้เพื่อนตี
มันจะได้โอเคมันอาจจะดรอปอะไรเราก็ได้นะ
นี่ไงมาสิเจ้าหมาป่า เพื่อนช่วยหน่อย
นี่นี่นี่มันมาแล้วมาแล้ว
สวย
เอ้ย เอ้ยโอเค
โอเค สวย
ปล่อยให้มันตีไปให้มันตีไป
สวยดิ
โอเคอุ้ยได้เนื้อได้เนื้อ
อุ้ยได้ของดิ สวยแล้วก็เคี่ยว
โอ้โหเชี่ยวไปทำอะไร
โอเคถ้าเราเจอศัตรูนะเราจะลากมันแบบนี้แหละ
โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาไม้ก่อนละกัน คุณครับ
ว่าไงครับโอ้โห
นี่ครับ
อุ้ยเตียงสีเขียวด้วย
ฝีมือผมฝีมือผมคุณไปหาไม้
โอเคนอนก่อนละฝันดี
อ้าวคุณ
ขอพักผ่อนก่อน
เอ้ ย มาช่วยกันสร้างก่อนสิ
<laughs> ฝันดี
อ่า
โอเค เฮ้ยเตียงคุณก็นุ่มใช้ได้นะ เทงหมดเลย เสียงอะไรวะอุ้ยมีเสียงอะไร
เฮ้ย ฟ้าผ่า
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนอยู่ข้างนอกจะไม่ปลอดภัยนะ
อยากสร้างทอสยังไงไม่รู้อะ
อ๋อคุณไม่มีเหรอ
ใช่ไหม
เร็วผมแอบแอบก่อนผมว่าเออเราอยู่ในนี้เราน่าจะปลอดภัยนะคุณอย่าไปตากฝนนะ เดี๋ยวไข้หวัดสายพันธุ์เอหรอก ระวังด้วย โอ้ย
แล้วมันจะถล่มใส่บ้านเราไหมอ่ะ
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บอาศัยหมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับทำบุญตั้งแต่ใดหนอนได้ลงหอกับแม่ก๋วยจั๊บ
อะไรครับเนี่ย โอ้ย
บ้านเสร็จแล้วเป็นไง
คุณวางอันนี้ผิดไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ได้ไม่เป็นไร
อ๋อแบบพอมีพอกิน
นี่ไงเป็นไง
อ๋อ
เท่านี้เราก็ปลอดภัยจาก
จะเข้าไงอ่ะ
ผมลืมทำประตู เฮ้ยเราจะแล้วผมจะเอายังไง
เรียบร้อย
เฮ้ยผมลืมทำประตู
เรียบร้อย เรียบร้อยพ่อ
ไม่มีประตูอ่ะคุณผมไม่ตลกนะ
ทำไม
ผมออกไม่ได้
คุณต้องใช้ขวานทุบ
ไม่มีขวาน
อ้าวใช้มือ
โอ้ย
สร้างเองทุบเอง
โอเคทุกคุณมีที่ตัดหินไหม
ฮะ
คุณมีที่ตัดมีที่เจาะหินไหม
ที่เจาะหินเหรอ
เออที่ขุดหินน่ะ
อ๋อไอ pickaxe นะ
เออเดี๋ยวผมเอาอะไรมาให้คุณอย่างหนึ่งเป็นการเซอร์ไพรส์
มันจะเป็นการเซอร์ไพรส์ที่ดีนะ
เอาดีอยู่แล้ว อ้าว
ทำไมเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้น
ช่วยด้วย
ทำไมอ่ะ
ผมโดน ไอตัวแมงมุมทีแรกผมผมเจอก้อนหินผมจะกิ้งไปให้คุณแต่ผมโดนไอ ตัวที่มันเป็นกิ้งกิ้งได้อ่ะมันโจมตีผม อ๋อผมแตก มันทำผม ต่อจากนี้ คือการล้างแค้น ฉันจะตามล่าแก คุณมานี่
ครับ
เข้าแถว
ไหนคุณอยู่ไหน
ผมอยู่นี่
ครับว่าไงครับ
ผมมีของจะให้คุณ
อะไรครับ
รับมันไปซะ
เฮ้ยดาบเลยเหรอ
ใช่ มา คุณมานี่ คุณมาผมต้องกองกองไฟ
ครับ
ถือดาบด้วย
ถือดาบด้วยโอเค
ศึกครั้งนี้ จะเป็นศึกตัดสิน
ว่า
ว่าเราจะทำได้หรือไม่ในการแก้แค้นครั้งนี้
โอเค
ถ้าเราล้างแค้นไม่ได้เราจะไม่กลับมาเหยียบที่บ้านนี้อีก
โอเคขอกินก่อน พูดพูดต่อขอกินก่อน
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ไปตามผมมา
ไป
ไปมันอยู่ไหนไอ้แมลงตัวนั้นอ่ะ มันมีโครงกระดูกแต่ฉันไม่สนใจเพราะฉันจะตามล่าแมลงตัวนั้นอย่างเดียวเท่านั้น <laughs> มันอยู่ไหนออกมาสิ
ออกมา
ออกมาเว้ย ออกมา อยู่แถวนี้เฮ้ยไปถามมันดิมันเห็นพวกแมลงไหม
เห็นไหมเห็นไหมเอ้า
เห็นไหม มา
มา
เออเก็บความแค้น เก็บความแค้นจากแมลง เล่นมันเลยไม่รู้ผมเจอใครผมเอาหมด หมาป่า
มาดิ
ไป
มาดิ
อือไม่ต้องหอน
หอนเหรอหอนเหรอ
กระโดดฟัน
หอนเหรอ
มาดิ กระโดดฟัน กระโดดฟันหอนเหรออีกตัวหนึ่ง
ไป
ไม่ต้องทะเลาะกันเองเพราะฉันมาแล้ว กระโดดนี่แน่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 บอกแล้ว มา ใครหน้าไหนก็มา มันใช่เวลากินไหมนักรบ เวลารบเราจะไม่หิว นี่แน่นี่แน่นี่แน่มาคิดว่าแน่เหรอ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ผมคิดอะไรออกแล้ว
ยังไงครับคุณแบงค์
เราจะไปบุกทะลวงถ้ำ
อ่า
โอเคครับสำหรับใครที่อยากดูต่อบุกทะลวงถ้ำนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้จบแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปต่อไป